วรรคที่สี่เรื่องที่สี่ผู้ไม่อิ่มในกาม พระพุทธภาษิต ปุปผานิเหวะปจินันตังบยาสัตตมนัสสังนรัง อติตังเยวะกาเมสุ อันตโกกุรุเตวสัง มัจจุราชย่อมทำไว้ในอำนาจซึ่งบุคคลผู้มีใจฟุ้งไปในอารมณ์ต่างๆผู้เลือกเก็บดอกไม้คือกามคุณอยู่ผู้ไม่อิ่มในกามทั้งหลาย อธิบายความ มัจจุราชคือความตายเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดเหนือมนุษย์ปุถุชนทั้งหลายผู้ยังคล้องอยู่ในอารมณ์ต่างๆผู้ปรารถนาอย่างแรงกล้าในอารมณ์อันยังไม่ได้ไม่ถึง และผู้หลงติดอยู่ในอารมณ์อันได้แล้วถึงแล้ว ธรรมดามนุษย์ทั่วไปก็มักเป็นเช่นนั้นคือสิ่งใดยังไม่ได้เป็นที่ปรารถนาก็มีความต้องการในสิ่งนั้น เมื่อได้แล้วก็ติดอยู่สยบอยู่ ไม่สามารถปลีกตนออกไปได้ หมกอยู่ในอารมณ์อันน่ารักน่าพอใจ เป็นผู้ติดอยู่ในกามทั้งวัตถุกามและกิเลสกามคือกามเป็นสิ่งละได้ยากในโลก ดังพระพุทธภาษิตว่า กามาหิโลเกนะหิสุปหายา กามทั้งหลายเป็นของละได้ยากในโลก ผู้ละกามได้จึงเป็นที่ยกย่องเคารพของคนทั้งหลายเพราะกระทำได้ในกิจที่คนเป็นอันมากทำไม่ได้ อันหนึ่งบุคคลเช่นนั้นย่อมมีทุกข์น้อยมีโรคน้อยมีความกังวลน้อย พระศาสดาตรัสพระพุทธภาษิตนี้เมื่อประทับอยู่ที่เมืองสาวัตถีทรงปรารภนางปฏิปูชิกามีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องประกอบนางปฏิปูชิกา เรื่องเกิดขึ้นในดาวดึงสเทวโลกก่อน เทพบุตรคนหนึ่งชื่อมาลาภารีในภพดาวดึงส์เข้าไปสู่สวนสวรรค์พร้อมด้วยเทพธิดา 1,000 นาง ในจำนวนนั้นเทพธิดา500ขึ้นต้นไม้เก็บดอกไม้แล้วโยนลงมาให้เทพธิดาอีก500ซึ่งอยู่ใต้ต้นไม้ แล้วเอาดอกไม้เหล่านั้นประดับเทพบุตร บรรดาเทพธิดาเหล่านั้นเทพธิดาองค์หนึ่งจุติบนกิ่งไม้นั่นเองสรีระของเธอดับลงประหนึ่งเปลวไฟ เธอไปเกิดในสกุลหนึ่งในเมืองสาวัตถีและระลึกชาติได้ ปรารถนากลับไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อยู่กับสามีอีก เมื่อเจริญวัยจึงหมั่นทำบุญให้ทานและอธิษฐานว่า อานุภาพแห่งบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าไปบังเกิดในสำนักของสามีในดาวดึงสเทวโลก ภิกษุทั้งหลายจึงพากันเรียกเธอว่าปฏิปูชิกา ผู้บูชาสามี ใครๆรู้ว่าเธอเป็นผู้มีศรัทธาหมั่นทำบุญให้ทาน บางทีก็นำอาหารและเครื่องดื่มมามอบให้ เพื่อให้เธอช่วยจัดแจงถวายสงฆ์ด้วย เธอก็รับทำให้ด้วยความเต็มใจ ต่อมาเธอมีสามี มีลูกถึง4 คน และตายด้วยโรคปัจจุบันอย่างหนึ่ง ไปบังเกิดในดาวดึงสพิภพตามความปรารถนา เทพธิดาเพื่อนของเธอยังไม่กลับจากสวนสวรรค์ ยังประดับดอกไม้ให้เทพบุตรอยู่ มาลาภารีเทพบุตรเห็นนางแล้วถามว่า หายไปไหนเสียตั้งแต่เช้า นางตอบว่าจุติแล้วลงไปเกิดในมนุษยโลก จริงหรือ เทพบุตรถาม จริงๆ นางยืนยัน ไปเกิดที่ไหน ในเมืองสาวัตถี เธออยู่ที่นั่นนานหรือ ฉันอยู่ในท้องมารดา10 เดือน แต่งงานเมื่ออายุ16 แล้วได้บุตร4 คน ฉันทำบุญมีทานเป็นต้น แล้วปรารถนามาเกิดในสำนักของท่าน อายุของมนุษย์โดยประมาณมีเท่าใด เทพบุตรถาม ประมาณ100 ปี เท่านั้นเองหรือ เท่านั้น เธอยืนยัน อายุมนุษย์น้อยเหลือเกิน พวกมนุษย์ประมาทหรือไม่ประมาท มันทำบุญให้ทานหรือ ไม่เลย พวกมนุษย์ส่วนมากประมาทอยู่เป็นนิจ ทำตนเหมือนจะมีอายุสักอสงไขย ประหนึ่งว่าไม่แก่ไม่ตาย มาลาภารีเทพบุตรได้ฟังดังนั้น มีความสังเวชสลดใจเป็นอย่างมากว่า พวกมนุษย์มีอายุเพียง100 ปีเท่านั้น แต่ยังประมาทอยู่ เมื่อไรหนอจากพ้นจากทุกข์ โดยธรรมดาทั่วไป100 ปีในมนุษย์เท่ากับวันหนึ่งกับคืนหนึ่งของเทวดาชั้นดาวดึงส์พวกเทวดาชั้นดาวดึงส์มีอายุ 1,000 ปีทิพย์ 1,000 ปีทิพย์นั้นเมื่อเทียบอายุในมนุษย์เท่ากับ36 ล้านปี คิดเสียว่าอายุของเทพชั้นดาวดึงส์คนหนึ่งเท่ากับ36 ล้านปีในเมืองมนุษย์ มนุษย์อายุน้อยนักไม่ควรประมาทเลย ในวันรุ่งขึ้นพวกภิกษุเข้าไปที่บ้านของนางปฏิปูชิกาอย่างเคย เห็นโรงฉันยังไม่ได้จัดอาสนะยังไม่ได้ปูน้ำฉันยังไม่ได้ตั้งไว้จึงถามชาวบ้านทราบความว่านางได้ตายเสียแล้วตั้งแต่ตอนเย็นวันวาน ภิกษุผู้เป็นปุถุชนระลึกถึงอุปการะของนางแล้วไม่อาจกลั้นน้ำตาไว้ได้ส่วนพระอรหันต์ได้ธรรมสังเวชแล้วทั้งหมดไปทูลถามพระศาสดาว่า นางปฏิปูชิกาไปเกิดที่ใด พระศาสดาตรัสตอบว่านางไปเกิดในสำนักแห่งสามีของนางที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้วตรัสเล่าเรื่องทั้งปวงให้ภิกษุทั้งหลายทราบ เมื่อภิกษุทั้งหลายทูลว่าอายุของสัตว์ทั้งหลายน้อยนักพระศาสดาจึงตรัสว่าถูกแล้วภิกษุทั้งหลายชีวิตของสัตว์ทั้งหลายน้อยนัก เมื่อสัตว์ทั้งหลายยังไม่ทันอิ่มด้วยวัตถุกามและกิเลสกามมัจจุราชก็ทำเข้าไว้ในอำนาจเสีย พาเอาสัตว์ผู้คร่ำครวญร่ำไรอยู่ไปสู่ภพของตน ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า ปุพานิเหวะปจินันตังเป็นอาทิมีนัยยะดังได้อธิบายมาแล้วแต่ต้น